หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
น่าเชื่อนะไม่ได้เจอนานที่ตุ้ยกันรวยขนาดนี้เลย
เฮ้ยคือครับมึงเจอแกเมื่อเดือนก่อนนะเว้ยโอ้โหบ้านแกนี่ใหญ่โตมากนี่ธรรมดาไม่เคยได้เข้ามาอย่างนี้นะก็ไม่รู้ข้างในหูจะหรูหราขนาดนี้ได้ตามไปด้วยจริงๆเมียแกรวย
เหรอ แล้วตัวแก
แต่ใจโอ้ยแกแต่งตัวทำเหมือนคนกระจอกเหมือนคนจนน่ะแต่จริงๆแกจน
ดู
มาเกาะเมียกิน
เอา
เออแกเป็นอย่างนั้น
โซฟาชุดเนี่ยต้องมีล้านกว่าเนี่ย
เออโหเฮ้ยงงหนีกันนะเว้ย
อ่า
เออ อ้าวเอาเฮียมาแล้วเฮียสวัสดีครับสวัสดี
อ่า วันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
อ้าว
นี่มึงมีสิทธิ์เหี้ยอะไรขึ้นไปนั่งบนโซฟาเมียกูเนี่ย
เอาอะไรเฮีย
ลงมา
เอาก็แขกมาก็ต้อนรับแขกไอ้
ทำไมอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูเห็นเขาแล้วมึงโดนด่าทั้งยกโคตรเลยนะมึง
เฮีย
เอานั่งไม่ได้เหรอ
นั่งไม่ได้
เอาเราซื้อมาทำไมอ่ะ
ซื้อมาโชว์
เอาเอา
ของเมียเขา
เราจะไปนั่งไหนกันเลยเฮีย
เตรียมมาให้พวกมึงแล้วไง
อะไร
เสื่อใช่นะ
นั่งเสื่อนี่แหละดีแล้วกินกันแบบสบายๆลูกทุ่งไง
อ๋อนั่งสนามหญ้า
สนามหญ้าเหี้ยอะไรนั่งตรงนี้แหละ อ่ะมีโซฟามีทีวีจอแบนไม่ดีเหรอ
เอออย่างน้อยก็มีทีวีไปเปิดทีวีดู
เออก็ยังดี
ไอ้
อะไรอะ
มึงจะทำอะไร
เปิดทีวีไงเฮีย
เปิดทำเหี้ยอะไรเปลืองไฟเมียกูบอก
เอาแล้วแล้วนะปูเสือนั่งกินตรงเนี้ย
นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละอ่า
เฮียเฮีย ถ้าปูเสือนั่งกินตรงนี้นะเอาไปปูกลางถนนไม่นั่งแดกกลางถนนได้เฮีย
แดกกลางถนน
อ่า
อ่ะไปแดกกลางถนน
เอาเอาเอา
เดี๋ยวสิเปิดแอร์ก่อนดีกว่าแล้วนั่งตรงนี้แหละ
แอร์เปิดได้ยังไงเมียสั่งห้ามเปิดไว้เฉพาะห้องหมา
โอ้
เอา
ให้หมานอนแอร์
นี่เฮียจะบ้าอะไรเฮียเห็นหมาดีกว่าคนได้ยังไงเนี่ย
นี่แกไม่รู้จริงๆนะว่าเมียฉันทำอาชีพอะไร
เอา
ทีแรกที่ฉันแต่งงานกับมันฉันก็ว่าหวังว่ามันร่ำรวยผิด
เออ
เออ
ปกติ
เออ
สืบไปสืบมานึกว่ามันค้ายาม้าแต่ไม่ใช่
เออ
มันค้าอะไร
มันค้าหมา มึงรู้ไหมล็อตนั้นน่ะที่ลงหนังสือพิมพ์ หกพัน กว่าตัวที่โดนจับ
ม้าเหรอ
หมานี่แหละเพิ่งเอากลับคืนมาได้แค่ยี่สิบตัวเองมันเลยให้ฉันน่ะดูแลอยู่ที่นี่
เลี้ยงไม่ขายเหรอ
ฮะ เดี๋ยวไม่กิน
เออ
จริงๆส่งนอกเลยนะเว้ย
เป็นอันว่าเรากินตรงนี้เหรอ
ช่วยปูหน่อยปูหน่อยมึงจะแดกกันไหมเนี่ย
เออครับเฮีย เออเฮียได้
เออเอาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งนั่ง
อะไรอ่ะ
แล้วนี่จะมาแดกเหล้ามากินอะไรมึงไม่ซื้อกับแก้มอะไรติดไม้ติดมือมาเลย
เอา
อืม
เฮียจะจะฉันจะไปซื้อได้ยังไงก็เฮียเป็นคนพูดเองก็ที่โทรมาหาเฮียเฮียก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยวันนี้เต็มที่
ไอ้เต็มที่ที่กูพูดนี่หมายถึงสถานที่
เอา
มึงเมาที่นี่มึงไม่ต้องกลับเลยมึงนอนห้องกู
โอ้ยงั้นออกไปกินข้างนอกกันปะ
ไปกินข้างนอก
เออ
ไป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 
โอ้ยพอจะมีอะไรติดติดขวดบ้างไหมเล่าก็กินที่นี่ก็ได้
เหล้าพอจะเหลืออยู่เพราะว่าเป็นเหล้าเก่าที่เก็บไว้แต่อย่าให้เมียข้ารู้นะเว้ย
โอ้โหนั่นแหละ เออเออ
กับแก้มก็พอจะเหลือพวกอาหารหมามึงกินได้ไหม
เออ
เอาเอาอะไรเอาเอาเหล้าเป็นเป็นหลักก่อนแล้วกันไออาหารเดี๋ยวออกไปซื้อข้างนอกเอา
เอางั้นนั่งรอแป๊บนึง
แล้วมันจะซื้อโซฟามาทำไม ซื้อมาแล้วก็นั่งไม่ได้
มาแล้ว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 
อ้าวมาแล้ว
เฮ้ย
เออเออนี่ดิ้เอาเอารับหน่อยรับหน่อย
โอ ย โอ้ครับเฮียโอ้ยอย่างน้อยยังมีเหล้า
รับหน่อยเต็มที่เต็มที่เลยเออเออเฮ้ยเดี๋ยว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 
ครับเออเฮียแล้วกลับกลับอะไร
เฮ้ยโอ้โหนานๆเจอกันทีนึงรอแป๊บหนึ่ง
อะไรกัน
ปีพันเก้าร้อยแปดสิบ
กี่ปีแล้ว
ร้อยกันหนึ่งปี
โอ้โหย
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
ไปเอามาชิมเอาชิม
เฮ้ย
ทำอะไร
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยกลิ่นไม้โมยังอยู่เลยอะ
ได้กลิ่นดีมากเลย ของอะไรวะ
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวเขาว่าเอา
เฮ้ยเฮ้ยว่ายังไงแล้วมาเขาไงเขาให้กินอยู่แล้วอ๋อ
เดี๋ยวเขาว่าเอาเดี๋ยวค่อยกินพร้อมกันสิไอ้สมพร
มาแล้ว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  อ้าวโอ้ยเหี้ย
อะไร
นี่อะไรของมึงเนี่ย
เอาอะไรเฮีย
มึงกินไปได้ยังไงเนี่ย
เอ้าก็เฮียเอามาให้กินเนี่ยกินโอ้แต่รสชาติสุดยอดมากเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นมันเยี่ยวกู กูจะเอาไปให้หมอตรวจเบาหวานพรุ่งนี้
ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่แหละแล้วทำไมเอายกมาทำไมเนี่ย
เอามาไว้ตรงนี้เอาไว้ในห้องไม่ได้เดี๋ยวหมามันชนหก
อืม
นี่ขวดนี้ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แล้วไอ้ขวดนี้
เยี่ยวกู
โอ้ยกูเกือบแดกเข้าไปแล้ว
อุ้ย
เอาไปเก็บเลย
ตะกะตะการนะมึงเนี่ย
เออเอาเอาเอาชิมหน่อย
กับแก้มยังไม่มาเลย
ชิมหน่อย
เออ พวยเหี้ยให้แดกเยี่ยวตัวเองเบาหวานหนักกว่าเก่ารอเดี๋ยวเดี๋ยวกับแก้มมาลิ้นไปก่อนลิ้นไปก่อน
ไอ้ขวด
แล้วแก้วไหนเป็นแก้วไหนวะเนี่ย กูเปลี่ยนแก้วแล้วกูว่าไอ้เวรเฮ้ย เป็นเบาหวานไม่เคยบอกกู เฮ้ยมึงเช็คให้ดีนี่เยี่ยวเมียมันเปล่า
ของแท้
เออ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอาพอประทังไปก่อนนะเว้ยไม่ได้ดีเด่นอะไร
ครับครับเฮียโอ้โหแค่นี้ก็ดีแล้วครับแหมก็นานๆมาเยี่ยมบ้านเฮียทีเฮียก็จริงๆก็มีน้ำใจแกก็เป็นคนปากอย่างนี้แหละ
เอ อ เอาลิ้นสิ ลิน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 
ครับเออ
อันนี้นี่นี่เฮียนี่
อันนี้ไม่ใช่เยี่ยวเมียเฮียไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อ้าวเฮียลินฮะ
ครับ
อย่าเยอะอย่าเยอะของดีมีน้อย
เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
แก้วนี่มันใส่เยี่ยวเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ล้างแล้ว เมาเหรอ
เมาเยี่ยวไอ้เหี้ยเนี่ย
ถามจริงนะว่าวินเอ็งคิดยังไงวะได้ข่าวว่าจะแต่งงานใช่เหรอ
โอ้เฮฮาดึงเข้าโศกซะงั้น
ทำไมเนี่ย
ก็มันได้เวลาแล้วอ่ะฉันก็รักกับแฟนฉันเต็มที่ก็อยากจะแต่งงานแต่มันติดนิดเดียวเขาก็ตามเขาตามไม่ยอมให้มันดุ
นี่ฉันถามแกจริงๆเนี่ยชีวิตแกทั้งชีวิตนะเว้ย แกตัดสินใจแต่งงานมีเมียอย่างเงี้ยมันเปรียบเสมือนเอาห่วงมาคล้องคอ
อืม
จะไปไหนก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรายงานเมียหมด ฮะ อย่างถ้าเราเป็นโสดเสื้อผ้าชุดเดียวเจ็ดวันแปดวันที่จะกลับบ้านทีนึงแล้วนี่แกคิดอะไรวะเนี่ยต้องอยู่ใต้คำสั่งเมียทุกอย่างจะทำอะไรก็ต้องคอยรายงาน
นั่นถูกต้อง
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ สงสัยอีควายจะโทรมาอีกแล้วล่ะ
อ้าวเมียโทรเหรอ
ฮัลโหล
อ๋ออีควาย
เมียกูให้เกียรติอย่าเสียงดังไงหมูเหรอ จ้า อะไรนะจูดี้เหรอ จูดี้ฉันพาไปหาหมอแล้ว
อ๋อลูกสาวเลยเฮีย
ลูกสาวเฮียอะไรหมา
อ้าว
หมามันหมามันชื่อจูดี้ จ้าที่รักอ๋อไปเข้าเฝือกอ่อนว่าไงนะ ให้เรียกเงินกับคนขับรถชนหมาเธอเหรอเท่าไหร่นะ ห้าหมื่นทุยเธอจะบ้าเหรอ เขารถเข็นเข็นของดองขายเขาจะมีเงินได้ไง
เออ
ฮะให้โทรไปที่ประกัน หมาทุกทัวร์ทำประกันหมด
เอาเหรอเอาทำประกันชีวิต
จริงอ่ะ
หมาทำประกันชีวิต
เนี่ยนะ
เอ ไอ เอ
เอาแล้วทำไมเฮียไม่เฮียทำยัง
กูบัตรประกันสังคมสามสิบบาท
เอาเหรอโอ้ย
อยู่ก็ได้เพราะมันรวยอ่ะ
โอ้
อ๋อเหรอจ้าที่รักเรียบร้อยแล้วจ้านิดหน่อยเพื่อนๆมา จ้า นะอนุญาตนะ จ้าขอบคุณมากครับนะฮะอุ้ยบ้าฉันไม่กินหรอกฉันรู้ตัวไหนเป็นตัวไหนจ้า
อ๋อ
กลัวกลัวเฮียกินหมา
กลัวกลัวเรากินหมาเขา จ้าจ้าแค่นี้นะ นี่ไงไอ้วินนี่คือตัวอย่างไงนี่คือตัวอย่างโทรจิกทุกๆห้านาที
มันก็เป็นคนเดียวมั้งกับมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนหรอกแหมผู้หญิงอ่ะแต่เขา
แล้วแกจะแต่งงานทำไม แล้วสืบยังประวัติเขาเป็นยังไง
ก็ดีอ่ะ
จบการศึกษาอะไร
จบปริญญาโท
แล้วรวยไหม
ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่
ก็นั่นไง
อืม
เอามานี่เดี๋ยวก็คอยดูเถอะญาติเยิดมาเต็มบ้านหมด
ใช่ใช่ใช่ เองอะที่เฮียเขาพูดมันก็เอ๊ะเฮียอันนี้เหล้าปลอมมันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันดับกลิ่นเยี่ยวไม่ได้เลยอะ
ไม่คิดมากนะฮะกิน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 
มันยังขึ้นจมูกอยู่เลยนะเฮียนะเยี่ยว
นี่มันร้อยกว่าปีมันจะจืดไปมันของธรรมดา
อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอเออเออเฮียก็พูดถูกนะเว้ยคนเราอ่ะมีเมียเสียตังค์ไปขอมามันยังมาด่าเราแล้วทำเราให้เราไม่มีอิสระเว้ย
นี่ฟังเอาไว้เนี่ย
ข้าก็เหมือนกันเว้ยเมียข้าเองก็รู้ว่ามันด่าเก่งขนาดไหน
ปากจะกันไกล
ฮะ โอ้โหมันด่านี่นะถ้าเมื่อก่อนนี่ทำงานเว้ยถ้าห้าโมงไม่ถึงบ้านมันด่ายันเช้าไม่ต้องหลับต้องนอนเว้ยเฮียผมได้คาถาดีมา
คาถาอะไรวะ
ผมไปหาพ่อที่บ้านนอกมาพ่อให้คาถาดี คาถากำกับเมีย ตอนนี้เมียผมได้อยู่ในอาวาสไปปีปากไม่จะคำเมื่อก่อนนี่มันเปิดแคตตาล็อกด่าเลยนะ
อืม
พูดเป็นเล่น
วันจันทร์ด่ายังไงวันอังคารด่ายังไงเดี๋ยวนี้เงียบสนิท
ก็นี่ไงหลังจากที่ไอ้วินแต่งงานแล้วเนี่ยมึงเอาเคล็ดลับเนี่ยสอน
เลอ ทำไงวะ
เอ
มัน
เออบอกได้ไหม
อมึง มึงเอาไปใช้เลยนะเมื่อก่อนเมียข้าด่าเก่งไว้เดี๋ยวนี้หุบปากเงียบสนิทไม่มีด่าแม้แต่คำเดียว
เอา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  เออ
พ่อบอกว่าลงทุนไม่ต้องมาก
ทำไม
นะซื้อเหล้ามาสักกักหนึ่ง
เอาทำไมวะ
เอ้ากินจิบไปสักนิดหน่อยที่เหลือก็พรมตามตัว
เออ
ผมทำไมเดี๋ยวเปียก
เอ้าให้รู้ว่าเราน่ะกินเหล้ามาได้กินเหล้าไง
กินเหล้าไ
เออใช่ใช่
คิดดูคนเมาสามารถทำอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้
ง นั่นไง
ธรรมดาเนี่ยห้าโมงต้องถึงบ้านใช่ไหมวันนี้กลับหกโมงเช้า
นี
อุ้ยไม่ตี่กันตายเหรอ
ลองของ
ลองของไงเพื่อนลองของไงพอถึงบ้านปุ๊บใช่ไหมเราก็เห็นแล้วเนี่ยมันเปิดหน้าต่าง
อ๋อ เออ
รอที่จะเตรียมด่า
เออ
ทีนี้เข้าแผนเลยแล้วก็ฟอร์มเมาเลยเว้ยแต่อย่าเมาจริงนะเดี๋ยว
อืม
ทำไม
เดี๋ยวอาจจะพลาดได้เช้าเช้าไม่มีใครช่วยมีแต่พระบิณฑบาต
เออ
อื
เอ
ม
อทีนี้เราก็ต้องหาตัวช่วย หาหมาเว้ย
เอาหมาก่อน
อ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยไปเอาหมาทำไมเดี๋ยวพระบิณฑบาตมาอายพระ
เอาไม่ได้
เออ
เอาหมาไปหน้าที่ของฉัน
เออไม่ใช่เอาหมา เตะหมาสิวะ
เตะทำไม
เตะหมาโชว์เมียไง
ว้าว
อ้าวคิดดูขนาดหมายังเตะได้ถ้าเมียเอ่ยปากไม่โดนส้นตีน
แล้วไงต่อวะ
และและต้องเตะไอ้ตัวที่หลับๆนะเพราะไอ้หมาหลับมาร้องเสียงดังเลย
ทำไม เออ
พอเตะหมาปุ๊บหมาร้องหมาร้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ร้องเหมือนแล้วกันในชาติหมา
ชาติแม่มันนี่เหี้ย
เยี่ย
กูเสริมให้มึงเล่า
อ๋อเอฟเฟกต์อ่ะเพราะที่เขาเฮียผมเมาแล้ว
เออ เอาเล่ามาเล่ามาอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
นะ พอเตะหมาปั้งหมาก็ร้องร้อง
แอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะ
อ่าทีนี้มันได้ยินเสียงใช่ไหมมันต้องตื่นดิทีนี้เราก็ตะโกนเรียกเลยเรียกแล้วดังๆให้ชาวบ้านรู้กันไปหมดเลย
อืม
ตะโกนเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เมีย
โอ
โอ้โห ควายเสียง
้
อ่ะ
เบางี้เมียมึงจะกลัวเหรอ
อ่ะไม่ไม่กล้ามันกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่
กระแทกมันเลยกระแทกไปเลยกระแทก
ท้าเลยท้าลบเลย
เต็มเต็มที่เลยอ่ะได้
ทาลบ
เรียกอะไรนะ
ดูดูไปเลย
อีเจี๊ยบ
อีเจ๊เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมียชื่ออะไรวะ
ชื่อจิ๋มเฮีย
ตายเมียชื่อจิ๋มเหรอ
ครับ
จิ๋มเลยก็จิ๋มใหญ่วะ
อ่ะไม่หมายถึงว่าจิ๋มตัวเล็กก็ตัวใหญ่ปะ
ว้าชื่อน่าเกลียดมากเลยอะ
ทำไม
ชื่อจิมน่าเกลียด
อย่างนี้เนี่ยไปเปิดร้านทำผมไม่ได้นะเมียมึงเนี่ย
เอาไหม
ทำไมอ่ะ
มึงลองคิดดูเลยสะซอยจิ๋มซาหลอนมันน่าเกลียดอะ
เฮีย เออใช่
สะจิ๋มซอยจิ๋มโอ้โหไอ้เหี้ยถลกจิ๋มว้าเอาเล่าเรื่องมึงต่อ
ไม่ได้เออ
บอกมาเลยเอาตะโกนดังๆเลยนะ
เออ
อีเจ็บ
เจ็บ
มึงนี่ด่ากูนะมึงไม่เคยเห็นใจกู
นั่น
กูเป็นผัวมึงนะกูไม่ใช่ลูกมึง
อ่า
มึงด่ากูทุกคำด่ากูทุกคำโถ่เอ้ย
อีเหี้ย
อ้าวด่าแล้วเมียผมนะเฮีย
เมีย เขาด่าเอง
แบบใส่อารมณ์ไงอินไง
อ่าเดี๋ยว
ดีดีดีใช่
เก็บ
ผมเดี๋ยวผม
ใช่
กดเลย
เดี๋ยวผมด่าเอง
เลย
กูอยู่กับมึงมายี่สิบกว่าปี
ไปแล้ว
มึงไม่เคยเอากับกูเลย
เอาอกเอาใจ
เออเอาเอาใจกูเลย
อืม
เอาวันนี้นะมึงปีปากพูดแม้แต่คำเดียวกูจะล้วงคอแล้วเอาส้นตีนไปเตะตามแม่งเลย
เออมันต้องอย่างนี้
เฮ้ยถามจริงเลยถ้าเมียมึงได้ยินป้าแต่เมียมึงมีอาการไงวะ
มันไม่อยู่
โถ่ไอ้เหี้ยมึงเล่ามาตั้งนานนี่เมียมึงไม่อยู่อ่ะ
อันนี้ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆฉันซ้อมไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ใช้
โอ้ยเอาเป็นว่า
นี่เตะหมาไปสามสี่ตัวแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
เอาเป็นว่าแกตกลงแต่งงานแน่ไม่เปลี่ยนใจแล้วเว้ย
ไม่เปลี่ยนใจฉันจะแต่งงานฉันจะมีครอบครัวฉันจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีที่สุด
อืมมึงเนี่ยนะ
อืม ใช่
นี่ลำพังตัวมึงก็จะไว้ใจไม่ได้ เอางี้ ถ้ามึงนี่มึงตะกะตะกาบอกว่าของหมา กินไอ้เหี้ย
ในบ้านมึงแดกเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
ของหมาไอ้นี่ของหมาแต่เนี่ยเครื่องในหมา กินดิ เอาอย่างนี้ในฐานะที่แกก็จะแต่งงานสละโสดก็จะออกไปจากนี่ เหี้ยมันแผลบเลย จะออกมาจากกลุ่มของเพื่อนเราแล้ว
มึงคบได้ไหมเนี่ยถามจริงๆสองคนมึงเนี่ยฮะ
ทำไม
กูจะไปกินที่อื่นละสกปรกมากเลย
อ่ะ ชนดีกว่า
เราชนเลย
ลืมทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นขอให้เพื่อนประสบความโชคดี
ขอให้มีความสุขไว้
ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่
โอเค
ชน
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ